เก้าสิ่งที่คุณจะได้นะคะหนึ่งคุณจะได้ความมั่นคงทางการเงิน เหตุผลคืออะไรคะคุณจะได้ไม่เป็นหนี้อีกแล้วไหมคะคุณอยากจะกินอะไรคุณอยากจะใช้อะไรคุณอยากจะซื้ออะไรคุณคือคุณทำได้เลยอะเนอะปะ คุณจะมีความมั่นคงทางการเงินคุณจะสามารถช่วยเหลือคนในครอบครัวคุณได้คุณจะสามารถดูแลคนในครอบครัวคุณได้คุณจะสามารถทำบุญคุณจะสามารถคือทำได้หลายๆอย่างคุณจะมีความมั่นคงทางการเงิน สองคุณจะมีอิสรภาพทางเวลา เหตุผลหมายความว่าอะไรคะวันนี้ถ้าคุณเอาเวลามาแลกคุณลงแรงทำคุณเอาเวลามาแลกทำทั้งวันทำจนคุณกระทั่งประสบความสำเร็จหลังจากนั้นคุณจะมีอิสรภาพทางด้านเวลาคุณอยากจะไปเที่ยวกับครอบครัวคุณอยากจะนอนตื่นกี่โมงคุณอยากจะใช้ชีวิตอะไรคุณอยากจะไปไหนไม่ต้องมีใครกำหนดเวลาของคุณดีไหมคะ ดีไหมอย่างนี้ดีไหมแต่ก่อนที่คุณจะมีอิสรภาพทางเวลาคุณต้องกล้าที่จะแลกมันก่อนคุณต้องกล้าลงมือทำให้คุณสำเร็จก่อนนะคะสามนะคะสิ่งที่คุณจะได้เมื่อคุณประสบความสำเร็จได้ท่องเที่ยวค่ะ ได้ท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะในประเทศไทยต่างประเทศแล้วแถมท่องเที่ยวแบบมีความสุขมีมันนี่ในกระเป๋าเต็มมีเวลาอิสระมีเงินไหลเข้าบัญชีได้ท่องเที่ยวแบบโดยที่คุณไม่ต้องเครียดแล้วได้ท่องเที่ยวโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินตัวเองดีไหม นะคะสี่คุณจะมีสุขภาพที่ดีนะคะห้า สร้างแล้วเสร็จค่ะ สร้างแล้วเสร็จหมายถึงอะไรสร้างแล้วเสร็จคือวันนี้ถ้าคุณมีรายได้ห้าแสนอัพฟังให้ดีนะถ้าคุณมีรายได้ห้าแสนอัพนะคะทุกเดือนคุณมีรายได้แสนอัพทุกเดือน แล้วส่งรายได้กับคุณแบบเนี้ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกเดือนทุกปีสร้างแล้วเสร็จแบบเนี้ยดีไหมนะคะหกเมื่อคุณมีทุกอย่างมาในห้าข้อนี้คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเหตุผลทำไมคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นรู้ไหมคะหนึ่ง ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องเงิน สองมีเวลาให้กัน สามได้ท่องเที่ยวด้วยกันสี่สุขภาพดีทางครอบครัว แล้วคุณก็จะมีครอบครัวที่อบอุ่นไงคะ เจ็ดในธุรกิจนี้ให้อะไรคุณอีกอ่ะคุณจะมีมิตรภาพจริงไหม คุณจะได้เพื่อนใหม่คุณจะได้สังคมใหม่จากการที่เราเนี่ยอาจจะมีสังคมเดิมๆอาจจะเป็นสังคมที่แบบ ดึงกันถอยหลังอ่ะคุณก็จะกลายเป็นคุณย้ายสังคมใหม่คุณได้เพื่อนใหม่คุณได้มิตรภาพใหม่ได้เจอคนใหม่ๆได้สิ่งดีๆกลับมานะคะแปดธุรกิจนี้เมื่อคุณประสบความสำเร็จยังคงเป็นมรดกตกทอด ฟังให้ดีนะมรดกตกทอดหมายความว่าอะไรสมมุติคุณมีรายได้หนึ่งแสนบาทคุณมีองค์กรองค์กรคุณแข็งแรงองค์กรคุณเสถียรเกิดคุณเป็นอะไรไปมรดกตกทอดตกไปถึงลูกของคุณดีไหมคะ ดีไหมหลายๆธุรกิจนะคะ สมมติว่าเราเป็นคุณหมอ และเราเสียชีวิต เราสามารถให้ลูกของเรามารับมรดกเป็นหมอแทนเราได้ไหมเป็นหมอเหมือนกับเราได้ไหมรับเงินเดือนที่เรายังคงได้รับของหมอเหมือนเดิมได้ไหมเราก็ไม่สามารถทำให้ลูกของเรามาเป็นหมอเหมือนกับเราได้ถูกปะ ถูกไหมคะแต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายถ้าคุณทุ่มทุนทุ่มแรงทุ่มเวลาลงมือทำกับมันแล้ววันที่คุณประสบความสำเร็จมันกลายเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกของคุณด้วยให้กับครอบครัวของคุณด้วยนะคะ